กับสวัสดีพ่อแม่พี่ป้านะอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมประมาณสักวันสองวันได้แล้ว ก็มีนะครับสอบประมวลผลเข้ามานะครับ
อืม
มันได้ถึงเวลาการสอบประมวลผลของเซนเซทุกท่านกันแล้วนะครับ เพื่อ เข้ารับการทดสอบนะครับในการ สั่งการ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสอบโจมตีในรอบนี้นะครับ มีอะไรกันบ้าง เข้าไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผม การสอบประมวลผลในครั้งนี้ก็คือการสอบอยู่ในพื้นที่ของเมืองนะครับ ในเมือง ศัตรูที่พบในการสอบก็คือเกราะพิเศษก็คือเกราะสีฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่3นะครับ เพิ่มค่าโจมตีและความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ คือเป็นบัฟให้กับศัตรูในรอบนี้นะครับ บอกเลยว่า ยิงแรงมากๆนะครับผม ศัตรูยิงแรงมากๆนะครับ ดังนั้นเราควรจะมีแท้ง1ตัวนะครับ ในการลงนะครับ ไม่งั้น แตกยกทีมนะครับผม ไปดูบัฟที่3นะครับ ข้อมูลที่3ก็คือ สร้างความเสียหายกับศัตรูเมื่อฟื้นฟูหุ่นนะครับ พูดง่ายๆว่า ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราฮิวหุ่นกรรมการที่ยืนอยู่ข้างสนามนะครับ พอฮิวปุ๊บ ศัตรูนะครับ จะได้รับความเสียหายด้วยนะครับผม พูดง่ายๆว่าตัว damage ในรอบนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ หยิบตัวฮิวมาฮิวหุ่นรัวๆศัตรูก็ตายหมดแล้วครับ สำหรับคนที่ไม่มีฮิวหรือฮิวเบาๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารอบนี้ยากมากๆนะครับผม ค่อนข้างยากมากนะครับ แต่สำหรับคนที่มีตัวฮิวแรงๆ ผมว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆ ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับคนที่มีฮิวแรงๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมแรกนะครับผม ทีมแรกที่ใช้สอบนะครับ ไม่ต้องเอาตัว damage ไปก็ได้นะครับ นี่ ที่จริงผมเอาอีโรฮะติดไปแต่จริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับอีโรฮะเนี่ย เอาอีโรฮะออกไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็เอาฮิวตัวไหนก็มาก็ได้ตัวหนึ่ง เอาเป็น ชินสึมาก็ได้ครับ ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะมีแหละ ชินสึเนี่ย นี่ชินสึนะครับ บอกเลยว่าEX skill ยังไม่เต็มนะ เอาตัวเร่งค่าคอร์สไปสักหนึ่ง เอาเป็น คนนี้ละกัน เอาเป็นเร่งค่าครอสนะครับ ไม่ต้องออก EX skill นะ เอาเป็นเร่งเฉย
オイラの権威を示す時が来たか。
ๆตั้ง skill เลยนี่ เอา heal ไปเลย เอา heal ไป2ตัวนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องมี damage เลยนะครับ ผ่านยังไง ต้องมาดูนะครับ
私についてきてください。休んでいる暇などないぞ。
เปิดมาปุ๊บ
場所を移動します。
คุณกรรมการเหรอ นี่ไง ฮิวอัดไปก่อน
テストを開始しますよ。
ปึ้ม โอเค ฮิวอัดอีกครับ
助けが必要なら私にお任せください。
โอ้ม ตายหมดนะครับผม ฮิวเลย
次もこの調子で。
ฮิวเสร็จปุ๊บ รอ
無駄だ。私の薬が
ตูม
あなたを救うでしょう。
เหลือนิดหน่อย โอเค ฮิวอัดไปเลย
バイタル正常。次もこの調子でしてやる。
進んでください。
ฮิวอัดอีกรอบหนึ่ง
無駄だ。
ここからは
ตุ้ม
あなたの意志にかかってます。
จบครับผม ไม่ต้องการตัว damage เลยครับ
うむ、どうだ？書記長の力、思い知ったか。お、ひげが。
เดี๋ยวไปดูทีมที่2นะครับ ก็จัดคล้ายๆทีมแรกนั่นแหละ คือเอาตัวฮิวไปเนาะ มีแท้งสักตัวยืนค้ำไว้นะครับ ไม่งั้นแตกยกทีมนะ เดี๋ยวเอาแท้งไปยืนอีกเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ขอแบบถึกทน นี่เอายูกะไปก็ได้อะ เอาไปยืนแท้งเฉยๆนะครับ
合理的な選択ね。
แล้วก็ยืมนะ รอบนี้จะต้องยืมเป็น โคโคนะ ยืมโคโคนะมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ココナにお任せください。
ทีนี้เราก็มีตัวฮิว2ตัวเนาะ ตั้ง set skill ไว้ ส่วนฮิมาริไม่ได้เอามา buff นะครับ เอามาเล่นค่าคอร์สเฉยๆนะ ไป
絆、参ります。隠れました。
มาถึงก็โคโคนะฮิวเปิดไปก่อนเลยครับ
100点満点、花丸です。
เอา ฮิวซ้ำอีกหนึ่งนะ
無駄よ。まだ終わらないわよ。
สะสมค่าคอร์สไปก่อนครับจังหวะนี้
私の計算は完璧よ。
いきます、手裏剣。
ปาฮิวไปครับ
無駄よ。
ตูม
ちょうどいい量ね。
กระโดดขึ้นหน้าไป
やっ、うせみの術。
まだ終わらないわよ。
いくわよ。びっくりしました。
ฮิวอัดหนึ่งที่
100点満点、
私の計算は
ตูม
花丸です。身体強化の術。
完璧よ。
ค่าคอร์ส7
待ってて。
まだ
手裏剣。
โยนฮิวไปแล้วโยนฮิวไปอีก
終わらないわよ。私の計算は完璧よ。
これは没収したやつだから。
กระโดดขึ้นหน้า
緊急回避です。
ฮิวซ้ำ
次もこの調子で。忍法身体強化のびっくりしました。
まだ終わらないわよ。
เรียบร้อยครับ
ふふん、当然です。これでも一人前の教官ですから。
ก็ หัวใจในการสอบครั้งนี้คือการฮิวนะครับ มีฮิวดีฮิวเด่นแล้วก็ทำได้นะ แต่สำหรับคนที่ขาดฮิวก็ต้องพยายามสู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอา
はい、
สลับมาทางนี้
何でしょうか。
อยู่ด้านขวาไว้เนาะเพราะมารีชุดพละน่ะวงฮิวเขาค่อนข้างแคบนะครับ สั้นมาก ก็ต้องหวังพึ่งเซรีนานะครับในการฮิวรอบนี้นะ ถ้าเกิดมารีฮิวถึงก็ใช้มารีนะครับเพราะว่าฮิวแรงนะครับ
新年の依頼始めよっか。
มารีว่าไง อ่ะยิงนี่ไปก่อน
たまやー、すっごい花火だね。
สกิลเปิด skill ฮิวถึงอยู่
少々お待ちください。
เรียบร้อยครับ เอาอุ้ม
ありがとうございます。
ฮิวซ้ำเลยไหมฮิวซ้ำเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว
皆さんのために準備しました。援護をお願いします。
เปิด skill ไป
じゃーん、むつきちゃん特製花火。
มารีฮิวไม่ถึงนะครับ
水いカップの
ออก skill ไปก่อน
彼岸のボール。集中します。飛んでけー。
ฮิวยัด
大事に使ってくださいね。集中します。よーい、ドン、ありがとう。
ฮิวนี่ไปก็ได้
今お渡ししますね。
โอ้โยนน้ำโยนน้ำไม่โดนวัด
ありがとうございます。被害ありま。
私も上手
ฮิวอาดฮิวอาด
いいもの持ってたんだ。
ฮิวถึงไหมฮิวไม่ถึงฮิวเพื่อนไปแล้วกัน
今お渡ししますね。
ยิง
私も負けないよ。くらえ。
ฮิว
具合の悪い方から
เรียบร้อย
順番に。
สังเกตได้เลยนะครับว่ามารีเนี่ยมารีแทบจะฮิวไม่ถึงหุ่นกรรมการเลยนะครับ
ちょっとは楽しかったし、まあ合格点かな。
ค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับมารีกีฬาสีนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่า มันเล่นยากนะครับ ค่อนข้างยากอยู่ ก็มาดูคะแนนรวมนะครับถือว่ามาตรฐานนะครับ 235,000 นะครับ เป็นคะแนนมาตรฐานนะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับเซนเซทุกท่านสอบผ่านด้วยนะครับ ถ้าใคร มีตัวฮิวก็จะได้เปรียบในการสอบในรอบนี้นั่นเอง ส่วนวันนี้ต้องขอกลับลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาแล้ว สวัสดีครับ